สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันต่อนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของปฏิทินนะคะ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าปฏิทินคืออะไร แต่ก็มีบางคนยังไม่รู้ว่าปฏิทินคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกันก่อนว่าสิ่งที่เรียกว่าปฏิทินมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อย่างภาพแรกนี้นะคะ เห็นด้านขวามือครูไหมคะ อันนี้เป็นรูปของปฏิทินที่เราเคยพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอในรูปแบบของปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นปฏิทิน แบบโบราณแขวนฝาผนังนะคะเดี๋ยวเราดูกัน นี่ค่ะ
ค่ะนี่ก็คือหน้าตาของปฏิทินนะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้เห็นมาแล้วบ้าง มีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งโต๊ะ แบบรูปภาพหรือว่าแบบแขวน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าปฏิทินคืออะไร ปฏิทินคือสิ่งที่แสดงระบบที่ใช้ในการเรียกชื่อช่วงระยะเวลา เช่น วัน สัปดาห์ เดือน และปี เป็นต้น ซึ่งวันจะขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่วัตถุทางดาราศาสตร์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า รูปแบบของปฏิทินมีการนับ กี่แบบแล้วเรียกว่าอะไรบ้าง รูปแบบของปฏิทินมี2รูปแบบได้แก่ แบบสุริยคติและแบบจันทรคติ การนับเวลาแบบสุริยคติคือการนับเวลาโดยยึดดวงอาทิตย์เป็นหลัก หรือการนับแบบสากล ส่วนการนับเวลาแบบจันทรคติ เป็นการนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลัก หรือการนับแบบไทย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แบบแรกนะคะคือการนับเวลาตามระบบสุริยคติ เป็นการแบ่งนับวันเวลาออกเป็นวัน เดือน ปี โดยมีวิธีการนับแบบสากลดังนี้ วันคือการที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนับเป็นเวลา1วัน ในเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งไปจนถึงอีกเที่ยงคืนหนึ่ง ซึ่งใน1วันจะมี 24 ชั่วโมง แบ่งออกเป็นเวลากลางวัน 12 ชั่วโมง และเวลากลางคืน 12 ชั่วโมง หรือการที่เรานับวันเป็น1สัปดาห์หรือ1อาทิตย์ แบ่งวันตามแบบสุริยคติ เช่นที่เราเรียกกันว่าวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ หรือวันเสาร์ แบบนี้คือการนับวันตามแบบสุริยคตินะคะ ส่วนการนับเดือนตามสุริยคติก็คือการนับเดือน 12 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ ซึ่งเดือนและปีที่เราใช้อยู่นั้นนะคะ ก็คือการที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลก1รอบ จะนับเป็นเวลา1เดือน ส่วนปีคือการที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์1รอบ นับเป็นเวลา1ปี
ต่อไปเรามาดูการนับ เวลาแบบจันทรคติกันนะคะ หรือที่เรียกว่าวันข้างขึ้นข้างแรม ตามภาพนักเรียนเห็นไหมคะว่าเป็นรูปของดวงจันทร์ ซึ่งจะมีการเต็มดวงเนี่ยไม่เหมือนกัน
การนับเวลาตามจันทรคติก็คือการนับเวลาโดยยึดเอาการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์เป็นหลัก ซึ่งวันทางจันทรคติเรียกว่าวันข้างขึ้นข้างแรม ข้างขึ้นคือวันที่ดวงจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้น เริ่มนับตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำ วันขึ้น2ค่ำ เรื่อยไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำ ซึ่งนับเป็นวันที่ดวงจันทร์สว่างเต็มดวง เห็นจากภาพไหมคะว่าการที่ดวงจันทร์ค่อยๆโตขึ้นจนสว่างเต็มดวง จะเรียงลำดับวันขึ้นตามค่ำไปเรื่อยๆ หรือถ้าสว่างเต็มดวงเราจะเรียกว่าคืนเดือนเพ็ญ ส่วนข้างแรม ดวงจันทร์จะค่อยๆแหว่งเป็นรูปเสี้ยวเล็กลง จนมืดไปทั้งดวง เราจะเรียกว่าคืนเดือนมืดนะคะ จากประวัติความเป็นมาในอดีตนักเรียนจะเห็นได้ว่า ประเทศไทยใช้การนับเวลาแบบจันทรคติ ซึ่งจะมีวิธีเขียนโดยใช้สัญลักษณ์และมีวิธีการอ่านดังนี้ ภาพแรกนะคะ ในรูปวงกลม จะเห็นเลข 15 เลข 1 ปยันน้อย และเลข 6 การอ่านคือเราจะเริ่มอ่านจากทางด้านซ้ายไปก่อนนะคะ เลข 1 คือแทนวันที่ 1 ของสัปดาห์นั่นก็คือวันอาทิตย์ ต่อมาด้านขวาเลข 6 จะแสดงเป็นเดือนนะคะ เราจึงอ่านว่าเดือน 6 ส่วนด้านบนเห็นไหมคะว่าเลข 15 อยู่ข้างบน เราจึงอ่านว่าขึ้น 15 ค่ำ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของส่วนประกอบของปฏิทินนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ว่าในภาพเนี่ยจะมีปฏิทินอยู่ เป็นปีพ.ศ. 2558 เป็นการยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ในปฏิทินนี้จะมีบอกทั้งปีคศ บอกเดือน บอกวัน บอกปีเป็นพศ บอกวันสำคัญ และบอกวันที่ ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยแสดงให้เรารู้ว่าวันนี้คือวันอะไร วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร และปีที่เท่าไหร่ ตรงกับปีคริสตศักราชใด รวมไปถึงวันสำคัญคือวันอะไร ตรงกับวันไหน เดี๋ยวเราไปดูประวัติความเป็นมาของปฏิทินไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ ในอดีตประเทศไทยเคยใช้ปฏิทินแบบจันทรคติตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยนับปีตามปีมหาศักราชและจุลศักราชตามลำดับ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าเปลี่ยนจากปฏิทินจันทรคติมาใช้ปฏิทินสุริยคติในปีจุลศักราช 2440 ซึ่งตรงกับปีพ.ศ. 2431 หลังจากนั้นได้ใช้แบบสากลตามปฏิทินเกรกอเรียน โดยเดือนแรกของปีคือเดือนเมษายน และเดือนสุดท้ายของปีคือเดือนมีนาคม และปรับมาใช้รัตนโกสินทร์ศกและพุทธศักราชตามลำดับ ต่อมาในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้มีการปรับเปลี่ยนปฏิทินอีกครั้ง โดยปรับให้วันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ และเป็นวันเริ่มต้นของปีแทนที่รูปแบบเดิม โดยวันขึ้นปีใหม่ในรูปแบบนี้ เริ่มใช้ในปีพุทธศักราช 2484 เป็นต้นมา สุดท้ายนี้เรามาดูกันว่าปฏิทินมีประโยชน์อย่างไร ปฏิทินมีความสำคัญเพราะในชีวิตประจำวันของคนเรานั้น ต้องทำงานภายใต้การกำหนดวันและเวลา เราจึงจำเป็นต้องรู้วันและเวลา และต้องมีการจดบันทึกวัน เดือน ปี เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ซึ่งจะช่วยเตือนความจำว่า คนเราต้องทำสิ่งใด หรือได้ทำสิ่งใด เครื่องมือที่ช่วยให้รู้วันเดือนปีก็คือปฏิทินนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องปฏิทิน หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมทำการบ้านด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ